สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแซ่บเสยสู มื้อนี้พาพี่น้องมากินก้อยส้มจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า วิธีการทำความสะอาด 30 กีบเนาะพี่น้อง ตั้งหม้อให้มันเดือดจ้ะพี่น้อง พอน้ำมันเดือดจัด เราก็ปิดไฟ แล้วเราก็เอา 30 กีบลงไป ลงไปเราก็นับจัก 5 วิจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็เอาขึ้นมาเลยจ้ะ เอาขึ้นมาเราก็ไปล้างด้วยน้ำเย็น แล้วเราก็มาลอกแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เนี่ย มันก็จะลอกง่ายจ้ะ คันสุกเกินไป มันก็จะลอกบ่ได้จ้ะ ลอกยากหั้นนะพี่น้อง ลอกได้อยู่แต่มันลอกยาก เห็นบ่เนี่ย อันนี้คือ เนี่ย อันนี้คือเราเอาถิ่มลงไป ตอนเราปิดไฟแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ เคล็ดลับของการลวก 30 กีบที่ให้มันทำความสะอาดง่ายๆ ก็คือว่า อย่าลวกสุกจ้ะ ถ้าทำสุกมาก มันจะเอาออกบ่ได้จ้ะ มันจะติด เห็นบ่จ้ะ เวลาหั่นเนื้อ เราก็จะหั่นตอนแบบถี่ๆ แหน่เด้อค่ะพี่น้อง เราแบบบ่เน้นตอนใหญ่ปานใดจ้ะ แต่เราก็จะบ่สับ เราจะหั่นแบบบางๆ น้อยๆ เพื่อให้มันกินง่ายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเราจะบ่สับ สะดวกไผสะดวกมันเนาะจ้ะพี่น้อง เนื้อสดสดจ้ะพี่น้อง ก้อยส้มสู่พี่น้องกิน แซ่บๆ บาดนี้ ผักเป็น 10 สวนพี่น้องเอ้ย ไปตลาดมา มีแต่ผักลาวๆ บ้านเฮา สะออนคักหลาย 30 กีบ เฮาล้างแล้วสะอาดเป็นตากินบ่จ้ะพี่น้อง เฮาก็หั่นไปเลยจ้ะ ตับจ้ะพี่น้อง เวลาหั่นหอมใส่ลาบ เฮาจะบ่หั่นตอนน้อยเด้อค่ะพี่น้อง เฮาจะมักเอาเป็นแบบโคเลโคเลหั้นนะจ้ะ มันจะมุ่นโพด ผักชีไทยจ้ะ ใบเลื่อย เอาใบเลื่อยใส่นำจ้ะ ค่อยหอม มาจ้า ต่อไปเฮาก็จะมาปรุงลาบกันแล้วจ้ะพี่น้อง อันดับแรก มะนาวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะหั่นมะนาวเลย ก้อยส้มเฮาจะบ่ใส่เพี้ยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ มะนาวจ้า บีบลงไปเลย สีมันก็จะเปลี่ยนหน่อยๆ นึงนะจ๊ะ เพราะว่ามันถืกบักนาวฆ่าเชื้อมันละ ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาจ้ะพี่น้อง น้ำปลาใส่ไปเลย ชูรสจ้า ข้าวคั่วจ้ะ พริก อันนี้มักกินรสจัด ใส่หมดเลยค่ะ คนจ้ะพี่น้อง คนเลยจ้า เนี่ย เวลาเนื้อมันถืกความเปรี้ยวความส้มเนาะ เนื้อมันก็จะออกเป็นซีดๆ แหน่จักหน่อย สังเกตว่าก้อยส้ม สีมันจะบ่งามคือก้อยเพี้ยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ก็แล้วแต่คนมัก กินได้เบิดจ้ะ แซ่บเสย แซ่บเสยสู อันคนไปกลืนน้ำลายไปเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ น้ำปลานิดนึง หอมจ้ะ หอมที่เราหั่นไว้น่ะจ้ะ ใส่ลงไปเลย มันเป็นคนที่แบบว่ามักกิน กินอิหยังก็ตาม มันจะมักใส่หอมหลายๆ เพราะว่ามันแซ่บดี มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วเราก็ไปกินกันเลยจ้ะพี่น้อง มา ไปเลยเฮา เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ แนวแกล้มเฮาพี่น้อง ไป เฮาไปจวดกันเลยจ้ะ ไปกันเลย สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู ทักทายยามบ่ายจ้าพี่น้อง ก้อยส้ม ก้อยส้ม ก้อยส้มแบบบ่ใส่เพี้ย แซ่บแซ่บ เดี๋ยววิธีขั้นตอนการเฮ็ดกะ เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะเบิ่งผักเฮา สลัดจ้ะพี่น้อง อันนี้สลัดจ้า มะระ อันนี้ใบมะระขี้นกละจ้ะ ใบผักไท ผักคาวทองจ้ะ แล้วก็จะมีโหระพา อันนี้ใบบักตูมแขกนะจ๊ะ ใบบักตูมแขก อันนี้ผักกาด ผักกาดบ้านเฮานี่แหละจ้ะ ส่วนอันนี้ยอดสะเดา ใบอ่อนๆมันน่ะจ้ะพี่น้อง แต่สะออนคือหยังนี่ อุ้ย อันนี้แตงจ้ะ แตง อันนี้ก็ผักรวม หอมรวมจ้ะ พี่นางเอกเฮา พริกกระเทียม พี่นางเอกของเรา ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว มาเด้อจ้ะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง มาสิคุ้ยสู่เบิ่งบัดนี้ คุ้ยคำใหญ่ๆ มันตาสวดเลยเนาะ พุ้นน่ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง หมากมะระ ใบบักตูมแขก หอมรวม กระเทียม กระเทียม แซ่บเสยสู โอ้ย น่ะ แซ่บ หิวข้าวแฮงหลายพี่น้อง ม่วนใส่ม่วนใส่โลด แซ่บปานหยัง ตะไคร้ กินบ่เบิดดอกพี่น้องผัก แต่ว่าหากสะออน ไปตลาดยามใดนี่หิ้วมาเทื่อละเป็นพั่วเป็นพวง เก็บไปกินมื้อหน้าเราเลยค่ะ เดี๋ยวสิขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสิกินต่อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สิเป็นเมนูหยังก็รอติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแซ่บเสยสูเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า